นิทานเรื่อง สิงโตทำดีได้ดี ทำเลวก็ได้รับผลของมัน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง มีสิงโตเจ้าป่าอาศัยอยู่ มันมีชื่อว่าเจ้าคำราม เจ้าคำรามเป็นสิงโตที่มีพลังอำนาจและน่าเกรงขาม แต่ก็มีนิสัยสองด้าน บางครั้งมันก็ทำดี ช่วยเหล่าสัตว์เล็กที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่บางครั้งก็ใช้อำนาจในทางที่ผิด ไล่ล่าและรังแกสัตว์ตัวอื่นเพราะความสนุก เหตุการณ์ที่หนึ่งการทำความดี วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าคำรามเดินตรวจตราอาณาเขต มันได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกม้าตัวหนึ่งที่ติดหล่มโคลนอยู่ เจ้าคำรามเดินเข้าไปใกล้ ลูกม้าร้องขอความช่วยเหลือด้วยความหวาดกลัวเจ้าสิงโต ช่วยข้าด้วย ข้าติดอยู่ที่นี่มานานแล้ว เจ้าคำรามลังเลเล็กน้อย แต่แล้วก็ตัดสินใจช่วยมัน มันใช้กรงเล็บอันแข็งแรงตะกุยดินรอบๆ หล่มโคลนจนลูกม้าหลุดออกมาได้ ลูกม้ากล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้ง และสัญญาว่าจะจดจำบุญคุณครั้งนี้ไว้ตลอดชีวิต เมื่อเวลาผ่านไป เหล่าสัตว์ในป่าเริ่มพูดถึง ความเมตตาของเจ้าคำราม สัตว์หลายตัว เริ่มเคารพและชื่นชมมันมากขึ้น พวกเขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เจ้าคำราม เหตุการณ์ที่สองการทำความเลว ในอีกวันหนึ่ง เจ้าคำรามเกิดหงุดหงิดเพราะหิวจัด แต่มันหาเหยื่อไม่ได้เลยทั้งวัน ขณะเดินผ่านทุ่ง มันเห็นกระต่ายตัวหนึ่งนั่งกินหญ้าอยู่ มันไม่ได้หิวกระต่าย แต่ด้วยความหงุดหงิด จึงตัดสินใจไล่ล่ากระต่ายตัวนั้น กระต่ายตกใจวิ่งหนีสุดชีวิต มันร้องขอชีวิตว่า ได้โปรดอย่าทำร้ายข้าเลย ข้ายังไม่อยากตาย แต่เจ้าคำรามไม่ฟัง มันคำรามเสียงดังและพุ่งเข้าจับกระต่าย กระต่ายดิ้นรนสุดกำลัง แต่สุดท้ายก็โดนเจ้าคำรามฆ่าไปโดยไร้เหตุผล ผลของการกระทำทั้งสอง วันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้าคำรามกำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆ มีกลุ่มมนุษย์ที่เป็นพรานล่าสัตว์เดินเข้ามาในป่า พวกเขาวางกับดักและเตรียมจับเจ้าคำราม ในเวลานั้น ลูกม้าที่เคยได้รับความช่วยเหลือ จากเจ้าคำรามเห็นพรานกลุ่มนั้น มันรีบวิ่งไป เตือนเจ้าคำราม เจ้าคำราม รีบหนีไปเร็ว มนุษย์กำลังจะจับเจ้า เจ้าคำรามรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของลูกม้า มันรีบหนีออกไปจากบริเวณนั้นทันทีและรอดพ้นจากอันตราย แต่ในเวลาเดียวกัน พรานเหล่านั้นยังวางกับดักเอาไว้และกระต่ายตัวหนึ่งที่เคยโดนเจ้าคำรามรังแกกลับไม่ยอมเตือนมัน มันคิดในใจว่า เจ้าเคยทำร้ายข้า ข้าจะไม่ช่วยเจ้าแน่ ต่อมาเจ้าคำรามเดินกลับมาทางเดิม เพราะคิดว่าปลอดภัยแล้ว มันเผลอตกลงไปในหลุมกับดักของมนุษย์ แม้ว่ามันจะพยายามดิ้นรนหนี แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นได้ ในที่สุดมนุษย์ก็จับเจ้าคำรามไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำความดีจะนำมาซึ่งมิตรภาพและความช่วยเหลือในยามยาก แต่การทำเลว หรือรังแกผู้อื่นจะทำให้เราโดดเดี่ยวและได้รับผลแห่งกรรมในที่สุด การกระทำของเรา ในวันนี้ไม่เพียงส่งผลต่อชีวิตเราเท่านั้น แต่ยังสะท้อนกลับมาในรูปแบบที่เราอาจไม่คาดคิดในอนาคต นิทานการ์ตูนคติสอนใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ